เราผิดหวังเพราะคาดหวังมากไปหรือ ความรักยิ่งมีมาก ก็ยิ่งคาดหวังมาก ยิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งผิดหวังง่าย โดยเฉพาะเมื่อคนเราไม่สามารถตอบสนองในสิ่งที่เราคาดหวังได้ทั้งหมด บางคนหวังให้คู่ชีวิตซื่อสัตย์ตลอดไป รักเพียงเราคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลง ไม่หวั่นไหว ไม่ไขว้เขวไปหาคนอื่นเลยแม้แต่น้อย แต่การคาดหวังนั้นกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่สุมให้ใจเราร้อน เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามใจนึก พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งความทุกข์ และตัณหาไม่ได้หมายถึงความอยากในเรื่องรูป รส กลิ่น เสียง เท่านั้น แต่ยังหมายถึงความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา อยากให้เขารักเราเหมือนเดิม อยากให้เขาไม่เปลี่ยนไป อยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนวันแรกที่รักกัน ความอยากเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่ได้ดั่งใจ ก็แปรเปลี่ยนทุกอย่างเป็นทุกข์ ลึกสุดขั้วในหัวใจ แท้จริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดแน่นอน ไม่มีใครเป็นของใครตลอดไป แม้แต่ใจของเราเองยังเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวัน แล้วใจของอีกคนหนึ่งจะไม่เปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ไตรลักษณ์คือความจริงที่ต้องพิจารณาให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นอนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความที่ไม่มีตัวตนของสิ่งใดอย่างแท้จริง ใจของคนก็เช่นนั้น ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครอย่างถาวร มีหญิงคนหนึ่ง เธอรักคู่ของเธอ ด้วยความมั่นใจว่าชีวิตนี้จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า เธอเชื่อมั่นอย่างเต็มหัวใจว่าเขาคือคู่ชีวิตที่ฟ้าลิขิตมาให้ แต่เมื่อวันหนึ่งเขานอกใจ ความเชื่อทั้งหมดก็พังทลายลงในพริบตา เธอร้องไห้แทบขาดใจ